คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคนเราสั้นกว่าที่คุณคิดไว้มาก พระคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าชีวิตของคนเรานั้นสั้นเหมือนวันวาน จะรู้อะไรก็หาไม่ เพราะวันคืนของเราบนโลกเป็นเหมือนเงา ดังนั้นในช่วงชีวิตที่มีความจำกัดนี้ จะยิ่งไร้ความหมายและเสียไปเปล่าๆ ถ้าคุณปล่อยให้วันคืนที่ผ่านไป เต็มไปด้วยสิ่งที่คอยบั่นทอนคุณค่าในชีวิตของคุณ อย่างความโกรธ กลัว เกลียดชัง วิตกกังวล หรือขมขื่นใจ กำลังใจ1นาทีวันนี้ จึงอยากบอกคุณว่าชีวิตนั้นแสนสั้น ขอให้คุณใช้มันให้ดี และความรักนั้นหายาก ขอให้คุณรีบคว้าไว้อย่าให้หลุดหาย แต่ความโกรธเป็นอันตราย ขอให้คุณจงทิ้งมันไปให้เร็ว ในขณะที่ความกลัวนั้นน่าหวาดหวั่น ขอให้คุณกล้าหาญเผชิญหน้ากับมัน และนี่คือสิ่งที่ได้จากการอ่านหนังสือ อาลัยความทรงจำอันแสนสุข โดยธงชัยประดับชนานุรัตน์ กำลังใจ1นาทีวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ